กราบนมัสการพระอาจารย์เจ้าค่ะ แล้วก็สวัสดีพี่ๆข้างบนและข้างล่างจ้ะ <laughs> วันนี้จะมาเล่าเรื่องธรรมชาติของอะไรก็ไม่รู้ แต่เป็นเป็นธรรมชาติทั้งหมดทั้งมวลโลกใบนี้ ก็จะมาพูดถึงว่า มีคนคนหนึ่งไปปฏิบัติธรรม เห็นบอกว่ากายระเบิดตุ้มตามตุ้มตาม <laughs> มันว่า เสร็จสักพักหนึ่งโอ้โหมันนั่งแล้วมันดีมากเลยอ่ะ ดีมากๆแล้ววันนี้นั่งโอ้โหแบบเฮ้ยมันดีอย่างนี้เนี่ย มีความพึงพอใจว่ากายระเบิดมันว่า ไม่เหลืออะไรเลยแม้แต่เสี้ยวธุลีมันว่าสักพักหนึ่งมันออกมา ก็มาพูดว่า วันนี้กายระเบิดมาเล่าสู่เพื่อนฟังกายระเบิดดีมากเลยมึง วันนี้ดีมากๆเลยปฏิบัติธรรมเออปฏิบัติธรรมเล่าให้ฟังมันมาเล่าให้ฟัง <laughs> มันดีทุกอย่างมันแล้วมันก็บอกว่าสักพักหนึ่งมันว่าเอ๊ะกลับมาเป็นเป็นตัวอีกมันว่ามันไม่อยู่เหมือนเดิมมันว่าโอ้โหเห็นไหมคะเห็นไหมธรรมชาติของเขาหมายถึงว่าเขาพูดอยู่เขาทำอยู่เขาไปเป็นอยู่คือเขาไม่เห็นเนาะคือเขาไม่เห็นว่าความคิดน่ะสร้างเรื่องแล้วเขาก็บอกอีกว่าแล้วเขาก็บอกอีกว่าเนี่ยนะพอออกมานี่โอ้มันเป็นตัวอีกแล้วมันมันรู้สึกอึดอัดขัดเคืองมากเลยไม่รู้ว่าเป็นอะไรทั้งๆมันก็แยกออกเป็นผู้รู้ผู้รู้นะมันว่า เห็นไหมคิดอยู่นะนะเห็นไหมเห็นไหมนะ บอกเขาต่อว่าเห็นไหมคิดอยู่ไม่ได้คิดมันว่าโอ้โหไม่ได้คิดนะพูดอยู่นั่นนะคิดอ่ะปากอ้าปากไปแบะคิดอยู่เห็นไหมนะเห็นอยู่เห็นไหมนะคิดอยู่อ่ะไม่นะมันว่ามันยังมีการเถียงมันปฏิบัติมาสิบปีมันว่ามันบอกว่ามันไม่ได้คิดไม่ได้คิดได้ยังไงอ้าปากพูดนั่นนะคิด เนี่ยแหละเขาเรียกว่าคิดความคิดปรุงแต่งสร้างขึ้นมาเราก็บอกว่ากลับมาเห็นตัวเองเห็นคิดอยู่นะพูดอยู่เห็นไหมคิดอยู่นั่นน่ะพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านได้ย่อย่นลงมาว่า ไปปฏิบัติกี่ปีสิบปียี่สิบปีทั้งชีวิตก็แล้วแต่ ถ้าไม่เห็นความคิดพูดเบะเบะเบะอยู่ <laughs> อยู่แบบเนี้ยเขาเรียกว่าโง่ไม่โง่ได้ไงโอ้โหกายระเบิดนั่นว่าพูดสดิบดีนะสุดท้ายยังไม่เห็นความคิดยังไม่เห็นความคิดแล้วก็ยังไม่รู้ว่าจิตตสังขารคืออะไร อ่าเห็นไหมจิตตสังขารคืออะไรไม่รู้อีกต่างหากเห็นไหมคะเขาจะเรียกว่าไม่เรียกว่าโง่ได้ไงไม่ได้ว่าใครนะว่าจิตจิตมันโง่มันโง่เขลาเห็นไหมคะ ถ้าเราเห็นว่าเรายังเก่งเรายังดียังอวดดีอวดฉลาดนั่นนี่นี่นั่นนะโอ้โหเกิดมาเสียชาติเกิดนะบอกให้เพราะฉะนั้นทำทั้งหมดทั้งมวลมันไม่ได้อยู่ที่ตัวอื่นมันอยู่ที่จิตจิตเห็นจิตเห็นไหมคะพอจิตเห็นจิตทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จบเพราะมันทุกข์ตรงไหนอ่ะก็มันทุกข์ที่จิตนี่แหละถูกไหมคะความคิดเนี่ยความคิดสร้างขึ้นมาที่ให้มันไปตรงนั้นตรงนี้ก็ความคิดหรือเปล่าล่ะเห็นไหมพอเห็นแล้วแล้วใครไปเห็นก็ตัวมันเองนั่นแหละเห็น แล้วใครพ้นทุกข์ก็ตัวมันเองนั่นแหละ เออเห็นไหมคะ ใครไปโล่งไปโปร่งเบาสบายตรงนั้นก็ตัวมันเองนั่นแหละมันก็ไม่มีใครหรอกทั้งหมดทั้งมวลเป็นตัวมันนั่นแหละไม่มีตัวเราบอกว่าไม่มีตัวเรามันก็ไม่เชื่ออีกโอ้ยไม่เชื่อนี่ไงพูดอยู่มันว่าก็นั่นไงพูดอยู่ความคิดไอ้ตัวเรานี่คือธาตุนะบอกให้อ่าย้อนไปธาตุอีกนิดนึง ธาตุธรรมชาติมันเกิดมาจากอะไรทำไมมันถึงเรียกว่าธาตุอยู่แบบนั้นน่ะ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านได้กล่าวเอาไว้ว่าธรรมทั้งหมดทั้งหมดก็คือความไม่มีก็คือมีแต่ธาตุนะถ้ามีแต่ธาตุเราก็ย้อนมาว่าเนี่ยเวลาเรากินอะไรเข้าไปเนี่ยไอ้ธาตุก้อนแทงอันเนี้ยหุ่นอันเนี้ยมันกินอะไรเข้าไป มันก็กินซากศพไหม <laughs> อย่าเพิ่งตกใจนะจ๊ะมันก็กินซากศพใช่ไหมคะซากศพอะไรก็นั่นไงพวกวัวพวกควายเห็นไหมที่มันตายลงอ่ะที่มันตุยไปเห็นไหมคะเราก็มาทำทำทำกินกินกินอะไรเห็นไหมคะไปซื้อมาซื้อมาซื้อมาใช่ไหมคะโลหนึ่งสองสามพันถ้าเนื้อดีๆนะจะบอกให้เสร็จยังไม่พอนะมาปรุงมันว่า มาตากแดดอีกอ่ะตากแดดแล้วก็ <laughs> ก็เรียกว่าเอาเกลือใส่อะไรพอปรุงอีกไม่พอนะ ต้มยำมันว่าหาเครื่องต้มยำมาอีก ยังไม่พอหาเครื่องต้มยำหาอันนั้นอันนี้มาต้มยำมาปรุงอีกโอ้โหหลายขั้นตอนเหลือเกินกว่าจะกินได้เห็นไหมคะเอาซากเข้ามาแล้วยังปรุงอีกยังไม่พอยังไม่พอยังไม่พอเอาอีกปรุงอีก มาชิม <laughs> มาชิมอีก ยังไม่พอรสชาติยังไม่ได้ยังไม่กลมกล่อม อ่ะหาอีกใส่อีกเห็นไหมคะมันปรุงแล้วปรุงอีกเห็นไหมคะ เนี่ยความคิดสร้างเรื่องอ่ะย้อนต่อแล้วทีนี้พอเรากินเข้าไป พอกินเข้าไปหล่อเลี้ยงธาตุอันเนี้ยเห็นไหมมันจะไม่โตมันจะไม่เติบโตด้วยธาตุได้ยังไงในเมื่อกินเนื้อกินอะไรเข้าไปถูกไหมคะ เออเนื้อเกิดมาจากไหนพวกนั้นมันก็กินกินหญ้าหญ้าก็เกิดมาจากไหนจากดินเห็นไหมคะ หุ่นอันนี้มันโตด้วยธาตุจิตดวงนี้หรือหุ่นตรงเนี้ยมันโตด้วยธาตุหรือว่าธาตุอันนี้มันโตด้วยธาตุเห็นไหมคะจะไม่เรียกว่าธาตุได้ยังไงเห็นไหมคะนี่ไงความเป็นเราอยู่ตรงไหนมันก็ไม่มียังไม่พอบอกว่ายังไม่พอยังมีอีกนะความคิดนี่โอ้ คิดขึ้นมานี่ทุกข์มันว่าอ้าวก็มันเป็นธาตุอ่ะมันคิดขึ้นมาแล้วไปยุ่งอะไรวุ่นวายกับความคิดตรงนั้นอ่ะในเมื่อทั้งหมดทั้งมวลมันเป็นธาตุของมันอยู่อย่างนั้นอ่ะมีความดีมากไหมเนี่ยมันว่า <laughs> ตัวมันไม่มีความดีเลยมันว่าก็นั่นไงเห็นไหมคิดอยู่นั่นน่ะท่านก็บอกว่าให้เห็นความคิดจะดีหรือไม่ดีมันเกี่ยวอะไรกับเราย้อนไปอีกพอโตขึ้นมาไอ้ธาตุก้อนแท่งอันนั้นมันก็โตมันก็เดินไปสู่ความเสื่อมเห็นไหม นี่ไงมันโตด้วยธาตุมันไม่ได้โตด้วยอย่างอื่นนะเพราะฉะนั้นทำทั้งหมดทั้งมวลมันก็มีแต่ธาตุอย่างนั้นแหละมันก็พูดด้วยธาตุเนี่ย ลบคำว่าเราออกเอาตัวเขาใส่ทั้งหมดทั้งมวลตัวเขาหมดเลยเนี่ยมันก็เห็นมีอะไรเลยพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านได้ย่อย่นให้เห็นความคิดเท่านั้นอ่ะทั้งหมดทั้งมวลเป็นธรรมชาติมองไปดิเนี่ยทะเลเป็นธรรมชาติไหมล่ะเป็นธรรมชาติเห็นไหมคะ แล้วปลาใหญ่กินปลาเล็กเป็นธรรมชาติ เกิดมาเสร็จแล้วก็เสื่อมสลายไปเป็นธรรมชาติแต่มันไม่อยากเป็นธรรมชาติไงมันอยากหายอย่างสมมติว่ามันป่วยอย่างเงี้ยมันอยากหายมันว่าโอ้โห มันอยากหายมันคิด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 มากี่ปีแล้วนะ คิดอยู่นั่นแหละมันอยากหายป่วยมันจะหายได้ยังไงในเมื่อทั้งหมดทั้งมวลมันไม่ใช่ของเราหายก็เอาไม่หายก็ช่างมันเถอะท่านบอกว่าเกิดมาให้ดูนะ เออรู้เฉยๆดูอย่างนั้นแหละมีหน้าที่ดูไม่ได้มีหน้าที่ไปยึดธรรมชาติเขานะ ยึดได้อะไรในเมื่อยึดยึดความว่างธรรมชาติมันก็ไม่มีลบออกดิ อ่ะตัวตนเราก็ไม่มีเราจะยึดอะไร <laughs> มันจะยึดอะไรถามจริงๆมันไม่มีอะไรให้ยึดเห็นไหมคะเห็นว่าความคิดนี้ไม่ใช่เรา ถูกไหมพอมันไม่ใช่เราแล้วจะยึดอะไรเห็นไหมคะ รูปธรรมนามธรรมมันเป็นของมันอยู่แบบนี้ตลอดเวลามันจะยึดหรือไม่ยึดมันไม่เกี่ยวกับเราถูกไหมมันจะทุกข์หรือไม่ทุกข์มันก็ไม่เกี่ยวกับเราในเมื่อธาตุก้อนแท่งอันนี้มันแสดงอยู่ตลอดเวลาว่ามันเป็นของมันอยู่แบบนี้เนี่ยไม่เกี่ยวใครเลยเห็นไหมคะมันจะพูดดีหรือไม่พูดดีมันจะตะโกนด่าใคร <laughs> มันก็เป็นของมันอยู่อย่างนั้นเห็นไหมคะ ธรรมะนี่มันไม่ได้มีอะไรเลย อ่ามันมีแค่คิดอยู่แต่ตอนนั้นนะคิดคิดคิดอยู่เห็นไหม <laughs> คิดอยู่ก็ไม่รู้ว่าตัวเองคิด เอ๊ะมันบอกว่า แล้วถ้าไม่คิดแล้วจะอยู่ยังไงเออ <laughs> ไม่คิดก็ปล่อยมันอยู่อย่างนั้นแหละมันจะคิดหรือไม่คิดช่างมันเถอะเนาะมันไม่ปล่อยให้ตัวเองตุยหรอกเชื่อดิจริงๆ อย่างสมมติว่ามันหิวเอาตัวอย่างมันหิวเนี่ยมีใครไปบังคับไหมล่ะ อ่ะเดี๋ยวมันก็ไปกินมันเองนั่นแหละมันไม่ปล่อยให้ตัวเองตุยเหมือนกันหรอกถูกไหมก็นี่ไงธรรมะอะไรก็แล้วแต่เกิดในตัวตนธาตุก้อนแท่งหรือว่ารูปธรรมนามธรรมอันเนี้ยไม่ต้องไปสนใจเดี๋ยวมันจัดการของมันเองเนี่ยมันพูดเบะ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 ใช่ไหม <laughs> มันก็ตะเบ่งเสียงออกมาเนี่ยเออเดี๋ยวมันก็เหนื่อยเองหรือไม่เหนื่อยเดี๋ยวไม่สนใจมันเรื่องของมันไม่ใช่เรื่องของเราถูกไหมคะสระเอรอเรือสระอาเนี่ยเคยทุกข์ไหมถามจริง เคยทุกข์ไหมไม่เห็นเคยมันทุกข์นู่นน่ะอยู่นู่นอยู่ตรงกระดาษนั่นสบายอยู่นั่นเห็นไหมใครทุกข์ก็ถือขาดก้อนแท่งอันนี้แหละมันทุกข์ใช่ไหมคะอ่ามันทุกข์ด้วยตัวของมันมันแสดงอาการมันก็อยู่ด้วยตัวของมันนี่แหละมันจะไม่แสดงหรือไม่แสดงมันก็อยู่ด้วยตัวของมันนี่แหละมันไม่ได้ไปไหนเลยเห็นไหมคะมันอยู่เนี่ยมันจะพ้นทุกข์หรือไม่พ้นทุกข์มันก็อยู่ด้วยตัวของมันเห็นไหมคะมันไม่ได้บอกว่าเนี่ย เดี๋ยวไปปฏิบัติธรรม วัดนั้นวัดนี้มันไม่เคยบอกเลยเห็นไหมมันไม่เคยบอกเลยเพราะว่าตัวมันถีบเราออกตั้งนานแล้วรู้ไว้ด้วย มันบอกว่าเธอกับฉันเนี่ยคนละคนกันนะเธอรู้หรือยังเธออย่ามาโง่นะ เพราะว่าตัวฉันเนี่ยก็อยู่แบบนี้มาตลอดเวลาตั้งแต่โน่นอ่ะออกมาจากท้องแม่มาถึงทุกวันเนี่ยเนี่ย ก็อยู่แบบเนี้ยฉันก็เป็นของฉันอยู่แบบเนี้ยฉันจะเจ็บขาปวดขาอะไรก็แล้วแต่ฉันก็ฉันเป็นอยู่แบบนี้เห็นไหมคะธาตุก้อนแท่งอันนี้ถ้าเขาพูดได้หุ่นยนต์ตัวเนี้ยถ้าเขาพูดได้เขาก็จะตะโกนบอกแบบนี้แหละเธออย่าหน้าด้านมาหาฉันนะ เห็นไหมคะเห็นไหมทั้งหมดทั้งมวลมองไปมันก็มีแต่เขาทั้งหมดอ่ะถูกไหมคะเขาก็เป็นของเขาอยู่แบบนี้ ยึดอะไรได้ก็เห็นสิเนี่ยเห็นลงไปน่ะใครเห็นใครรู้ใครเป็นน่ะเห็นไหมน่ะมันก็ไม่ได้มีใครเห็นใครเป็นใครรู้เห็นไหมนอกจากตัวมันเองน่ะ เห็นไหมคะมีอะไรอ่ะมันก็ไม่ได้มีอะไรอ่ะลบทุกสิ่งทุกอย่างที่พูดออกเนี่ยมันก็ว่างนั่นน่ะตรงนั้นเรียกว่าอะไรว่างจากว่างเห็นไหมนั่นน่ะมันว่างแล้วว่างอีกมันจะว่างไงเห็นไหมคะลึกลงไปอ่ะลึกลงไปมีใครไปอยู่ตรงนั้นอ่ะก็ไม่มี เนี่ยมันก็บอกว่าเนี่ยพูดง่ายนะมันว่าเอาจะไม่พูดง่ายได้ไงในเมื่อเห็นมันก็พูดได้หมดอ่ะถูกไหมคะถ้าเห็นทุกสิ่งทุกอย่างเป็นธรรมชาติทั้งหมดเนี่ยมันก็พูดได้หมดเลยพูดได้ตั้งแต่สากกระเบือจนเรือรบหมด <laughs> จริงๆพูดได้จริงๆไม่ได้พูดเล่นๆพูดทั้งวี่ทั้งวันมันก็พูดได้พูดแบบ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 อย่างนี้มันพูดได้หมดแหละทำไมมันถึงพูดได้ก็เพราะมันไม่ได้ใช้ความคิดไงมันถึงพูดได้แต่ถ้าเมื่อไหร่ใช้ความคิดเนี่ย เออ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 เนี่ยนะ <laughs> เหมือนกระดูกเหมือนก้างปลาติดคอนั่นแหละนะใช้ความคิดแล้วมันมีการหนักด้วยเข้าใจไหมมันมีการหนักด้วยตรงนั้นน่ะแต่ถ้าเกิดว่าพูดด้วยจิตเนี่ยมันเบาสบายโล่งโปร่งเบาสบายเห็นไหมมันไม่มีใครพูด แต่พูดตรงนี้มันเป็นธาตุก้อนแท่งเท่านั้นเองที่มันพูดที่มันแสดงอยู่อยู่แบบเนี้ยที่มันอ้าปากพูดอยู่แบบเนี้ย พูดออกมาจากจิตที่ไม่ต้องคิดเห็นไหมคะเอ๊ะมันก็บอกว่าถ้าไม่คิดจะพูดได้ไงเห็นไหมคิดอยู่นั่นน่ะเห็นไหมอ่ะ คิดอยู่นั่นเห็นไหมน่ะ ไม่ใช่ไม่ให้คิดนะคิดก็ให้รู้ว่าคิดนะต่อไปเนี้ยนะคิดก็ให้รู้ว่าคิดนะเพราะว่าคิดนั้นมันไม่ใช่เรามันจะเป็นจะปรุงจะอะไรก็แล้วแต่ เข้าใจให้ได้นะไม่ใช่ของเรา ต่อไปนี้นะทำทั้งหมดทั้งมวลมันเป็นธรรมชาติทั้งหมดไม่มีเราไม่มีเขาไม่มีใครเราบนโลกใบนี้มีแต่ว่างอยู่นั่นน่ะ <laughs> รับได้หรือเปล่าเห็นไหมจริงๆมันไม่มีใครเออแต่ที่มีก็มีแค่ความคิดเดี๋ยวนี้ตอนนี้เนี่ยแหละคิดมาปุ๊บมีปั๊บเลยอย่างสมมติว่านะบางคนนะมันบอกว่านะโอ้โหหญิง <laughs> สัญญาเยอะมันว่า สัญญาเยอะบ้าบอคอแตกอะไรนะคิดอยู่เห็นไหมนะคิดอยู่นั่นน่ะตอนนั้นน่ะมันเกิดขึ้นตอนนั้นเดี๋ยวนั้นน่ะเกิดภพเกิดชาติเห็นไหมน่ะไม่นะ ก็ที่ผ่านมาเราไปทำนั่นทำนี่เลยนะคิดอยู่เห็นไหมคิดอยู่ ถ้าเห็นความคิดมันก็หงายท้องปั้งเลยเห็นไหมปั้งนี่คืออะไรหมดตูด <laughs> หมดตูดคืออะไรก็ไม่ต้องทำอะไรอีกต่อไปมันไม่มีอะไรทำมันว่างมันโล่งอ่าไม่ได้มีอะไรให้เรารู้ถึงอะไรไม่มีอะไรให้ใครไปถึงตรงนั้นน่ะเห็นไหมลึกลงไปนั่นน่ะ เห็นไหมมีใครอ่ะก็นี่ไงธรรมะเห็นความคิด เห็นความคิดก็พูดออกมาสิธรรมะมันพูดออกจากจิตไม่ต้องพูดออกจากความคิดนะถ้าพูดออกจากความคิดมันพูดไม่ได้เต็มที่พูดได้สามคำนั่นแหละมันคิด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 อยู่พูดนะแต่ถ้าพูดออกจากจิตเนี่ยพูดได้สามวันสี่วันพูดจนคอคอแดงคอแตกพูดได้พูดจนพูดไม่ได้บอกให้เออแต่พูดนั้นมันไม่มีการเหนื่อยนะมันไม่เหนื่อยนะมันสบายโล่งเบาเห็นไหมคะแต่อาการของคอมันก็เจ็บอยู่ไม่ใช่ไม่เจ็บเจ็บก็ไม่ใช่เรื่องของเราอีกเห็นไหมคะธรรมะทั้งหมดทั้งมวลลบทุกสิ่งทุกอย่างออกให้หมดเลยอ่ะ <laughs> อย่าให้เหลือแม้แต่เสี้ยวธุลีนะจะเห็นทุกอย่างจะเห็นทุกสิ่งทุกอย่างที่เธอตามหา <laughs> จบลงเท่านี้ค่ะ
ธรรมะเพื่อการตื่นรู้ พ้นทุกข์ได้เพราะรู้ แอดปัญญาเก้า